สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพามาถักกิ๊บไหมพรมนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกิ๊บเล็กนะคะ อุปกรณ์ของเราวันนี้นะคะ มีไหมพรมสีพายนะคะ จะมี2สีนะคะ สีฟ้ากับสีเขียวนะคะ แล้วก็มีกิ๊บดำนะคะ มีเข็ม 1.3 มีที่ตัดด้าย แล้วก็มีปืนยิงกาว แล้วก็มีเกสรดอกไม้นะคะ เพื่อจะเอามาใส่โบของเรานะคะ งั้นเรามาเริ่มถักกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้เราจะใช้ตัวกิ๊บเป็นสีเขียวนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะคล้องไหมให้เป็นห่วงนะคะ จากนั้นนะคะ เอาเข้าไปในตัวกิ๊บนะคะ แบบนี้นะคะ ดึงให้เขากระชับนะคะ เราจะเก็บปลายไหมด้านนี้ไปด้วยพร้อมๆกันเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ควักไหมเข้ามาค่ะ เกี่ยวไหม พันปลายเข็ม1ครั้งค่ะ เราจะถักแบบพันหัวเข็มนะคะ เราจะถักแบบพันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ ไปจนรอบตัวกิ๊บเลยนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็ตัดปลายไหมด้านนี้ออก พยายามดันให้เขาเข้ามาด้วยนะคะ ถักพันหัวเข็ม1ครั้งไปจนรอบตัวกิ๊บนะคะ แล้วก็มาถึงจุดตัวโค้งของกิ๊บนะคะ เราจะขยายนะคะ ขยายโซ่นะคะ1โซ่นะคะ มาจนถึงตัวอ้อมนะคะ เราจะถักโซ่1ครั้งนะคะ ถักโซ่1ครั้งค่ะ แล้วก็ถักพันหัวเข็มเหมือนเดิมนะคะ เพื่อขยายเขานะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะกลับมาฝั่งนี้นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ ฝั่งนี้เราก็จะขยายเหมือนกันนะคะ ด้วยการถักโซ่1นะคะ ฝั่งนี้นะคะเราสามารถ พับกิ๊บเข้านะคะ เราจะถักไปจนถึงจุดสุดท้ายนะคะของตัวกิ๊บนะคะ ด้วยการถักพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ เราก็จะดันเขาเข้าไป ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะปิดชิ้นงานนะคะด้วยการถักโซ่8ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ แทงเข้าไปในโซ่แรกฝั่งนี้นะคะ ที่เราขึ้นมานะคะ แล้วก็ควักไหมขึ้นมาค่ะ ตัดไหมได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเอาปลายไหมเข้าไปในด้านหลังนะคะ ใช้เข็มนะคะ ควักไหมเข้าไปด้านหลังนะคะ เก็บปลายไหมนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นตัวกิ๊บแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาทำเป็นตัวโบนะคะ เพื่อจะติดตรงกิ๊บนะคะ วันนี้เราจะใช้ไหมพรมเป็นสีฟ้านะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราคล้องไหมเข้ามานะคะ ถักโซ่ 4 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ ปลดทีละ2หลัก เราจะถักแบบพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ ปลดทีละ2ทีละ2ปลด2ทั้งหมดจะได้เป็น3ครั้งนะคะ ปลดทีละ2ทีละ2เราจะถักแบบพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะจำนวน5หลักนะคะ เราจะถักปิดชิ้นงานด้วยการถักโซ่4ครั้งนะคะ ควักไหมขึ้นมาค่ะ ขึ้นอีกกลีบนะคะ ด้วยการขึ้นโซ่4นะคะ ถักพันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ เหมือนฝั่งนี้เลยนะคะจำนวน5หลักนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งจำนวน5หลัก ค่ะเราก็ถักมาครบ5หลักเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ปิดชิ้นงานด้วยโซ่4ค่ะ ตัดไหมได้เลยนะคะ เราจะเอาปลายไหมเข้าไปด้านในวงกลมนะคะ ตัวที่เราตัดนะคะ จากนั้นดึงนะคะ ดึงปลายที่เราเก็บไว้ตอนแรกนะคะ ดึงให้เขากระชับชิดๆกันเลยนะคะ จากนั้นผูกด้านหลังได้เลยนะคะ เก็บปลายไหม ด้วยการใช้เข็มสอดเข้าไปตรงรอยถักนะคะ จากนั้นตัดปลายไหมได้เลยนะคะ ค่ะ หน้าตาของโบของเรานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาติดตัวโบนะคะ ใส่กับตัวกิ๊บนะคะ ใช้กาวนะคะ ยิงเข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะใส่เกสรนะคะ ตรงกลางนะคะ ตรงกลางโบ เอามือกดเข้าไว้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้กิ๊บนะคะ แบบสวยๆน่ารักน่ารักแล้วนะคะพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สั่งซื้อนะคะ สามารถสอบถามกับน้องได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ เข้ามารับชมแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับน้องเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ